สวัสดีครับ พี่ RexyRasu นะครับ คลิปนี้พี่จะมาเปิดนี่เลย Dimoo คอลเลคชันใหม่นะครับ ซึ่งคอนี้ เมื่ออะไรนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าก่อนที่เขาจะเปิดให้จองคิวอะครับ พี่จองคิวไม่ได้แล้วพี่ก้าเขาจองคิวได้ พี่ก็เลยให้พี่ก้าเนี่ย จองไว้ให้พี่หน่อย จุ่มมาให้พี่ 5 จุ่มเลยนะครับ นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่จะได้จุ่มไหนแล้วพี่จะได้น้องคนไหนนี่น่ารักมากเลย คอนี้จะเป็นพอพวงกุญแจนะครับ ก็จะมีสายชาร์จมีอะไรนะ ที่ห้อยโทรศัพท์ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ว่าพี่จะได้น้องคนไหนไปกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลาสองจุ่มนี้เดี๋ยวพี่ขอไว้ปิดท้ายนะครับ มา เริ่มจากน้องคนนี้ก่อนดีกว่า นี่ เป็นคอลเลคชัน Dimoo คอลเลคชันใหม่เลยนะครับ คือว่าพี่ติดธุระแล้วทีเนี้ยพี่ก้าเนี่ยเขาจองคิวได้ พี่ก็เลยให้พี่ก้าเนี่ยจองไว้ให้ แล้วก็พี่ก็ไปรับจากพี่ก้านะครับที่นัดไว้ที่กันที่เซ็นทรัลพี่ก็เลยไปถ่ายคลิปเมื่อคลิปที่แล้วครับ พี่ก็ไปถ่ายแล้วพี่ก็ไปรับน้องมาด้วย มา ก็เลยมาเปิดคลิปนี้เลย นี่นะครับ มาอันนี้เป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นสายห้อยอะครับ นี่ สายห้อยโทรศัพท์สายห้อยกระเป๋าตังค์พี่ว่าน่าจะได้นะครับ เป็นของ Dimoo นะครับคอลเลคชัน Dimoo World นะครับน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เขาก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 จุ่มนะครับ แล้วก็1 secret ป่ะ เดี๋ยวพี่เริ่มกันเลย พอดีพี่ติดธุระด้วยนะครับ แล้วก็พี่ก็จองไม่ได้ แต่พี่ก้าเนี่ยขาหนึ่งเขาจองได้ตลอดเลย พี่ก็เลยให้พี่ก้าเนี่ย ช่วยจุ่มให้พี่หน่อย เดี๋ยวมาลงมาลุ้นกันนะ ว่าพี่จะได้ secret ไหม ย้อนไปดูได้นะครับว่าพี่ก้าออกในคลิปของที่เราไปถ่าย Dimoo กันนะครับไม่ใช่ Dimoo ลาบูบู ที่สยามน่ารักมาก แล้วคลิปที่ผ่านมาเนี่ย พี่ให้พี่ก้าเนี่ยสุ่มให้พี่อยู่สุ่มหนึ่งที่พี่ไปถ่ายที่เซ็นทรัลนะครับ นางมือดีมากเลยอ่ะ มือแม่นมากมา แกะเลยเนาะเราไม่ลุ้น ไม่ต้องดูการ์ด จะได้น้องคนไหนแต่พี่ว่าน่ารักหมดเลยนะครับเห็นสีละแตนแตนแตนชเวล นี่ได้น้องสีฟ้านะครับ เป็นสายห้อยแบบนี้ครับนี่สายห้อยแบบนี้ เอาไว้ห้อยโทรศัพท์ห้อยอะไรได้นะแล้วเราก็ไปห้อยมืออย่างนี้อุ้ยน่ารักมากเลยดูนี่ หน้า เนี้ยครับเป็นน้องโดนัลด์ดักนะครับ นี่ เขามาในธีมแบบธีมมิกกี้นะครับ รอบนี้เนี่ยมาในธีมมิกกี้นะ นี่ครับของโดนัลด์ดักนะครับสีฟ้ากับสีเหลืองตรงลูกกลมๆนี้จะเป็นยางนะครับ นี่เป็นยาง ไม่ได้แข็งนะครับอันนี้เป็นยาง ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นพลาสติก นี่นะครับ นี่น้องโดนัลด์ดักนะครับน่ารักมากปะ เรา อุ้ยนี่เราตรงสีแดงนี้มีโบด้วยนะครับ มีการ์ดไหมอุ้ยน้องมีการ์ดด้วย นี่นะครับการ์ดน้อง ไปเดี๋ยวเราไปอีกกล่องดีกว่า เป็นคอเหมือนกับคอมิกกี้เมาส์นะครับเป็นธีมมิกกี้เมาส์แต่เป็นตัวละครของ Dimoo อันนี้จะเป็นกระเป๋านะเพราะพี่อยากได้มากเลยอ่ะแล้วเป็นที่เหมือนกับว่าเป็นเหมือน อะไรนะเป็นกล่องเนี้ยครับเหมือนหัวเทปเก่าๆเนาะแล้วเขาก็มีกระเป๋าข้างในอ่ะเพราะพี่เห็น น่าจะใช่นะครับเนี่ยครับ ที่ใส่กระเป๋า เรามาลุ้นกันว่าพี่จะได้น้องคนไหนนะครับกระเป๋า นี่นะครับ แกะด้านท้ายเหมือนเดิม พี่ก็อยากจะเปิดมากเลยอยากเปิดน้องสองคนนี้ ลุ้นน่ะอุ้ย เห็นมีการ์ดนี่ พี่ไม่เห็นนะการ์ด ไม่เห็นนะซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อน มา กระเป๋าเอาไว้ใช้งานได้นะครับแล้วเราก็เอาอะไรนะ เอาออกมาใช้ได้นะครับหรือว่าไปห้อยกระเป๋าแล้วเราก็ออกมาให้ห้อยก็ได้นะแตนแตนแตนชเวล ได้น้องอะไรเนี่ย Chip and Dale หรือเปล่า Chip and Dale กระเป๋าลายไหนอ่ะ เขาไม่มีลายบอกนะครับเดี๋ยวเราแกะเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับพี่ได้น้อง Chip and Dale นะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะพี่จะเอาออกมาให้ดูนะ นี่ครับเขาก็จะมีวิธีบอกเปิดปิดนี่เขาจะเป็นทรงแบบนี้ เวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยเราก็ห้อยใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วเราก็แกะมาเลยจ้า นี่ กระเป๋าก็จะอยู่ข้างในดูสิน่ารักไหมล่ะ วิน่ารักมาก <laughs> นี่ครับกระเป๋าอย่างนี้ เวลาเราไปแบบว่าไปจุ่มไปเจิ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ถุงเราเราก็เอาถุงนี้เราไปใส่ นี่ครับ น่ารักมากอันนี้นี่ เป็นผ้าบางๆนะครับแต่ก็ น่าจะกันฝนนะ เนี่ยมันเหมือนผ้ากันฝนเลยอะนี่ครับ ลาย Dimoo มี Chip and Dale นะครับ น่ารักมากเลยแล้วข้างหลังก็เขียนว่ามิกกี้ Mickey and Friends นี่ครับ นี่ น่ารัก ป่ะ เดี๋ยวเรา ไปอีกอันดีกว่า อันนี้พี่ก็ วางไว้นี้ก่อนเนาะ <laughs> นี่ปิดนี่ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับมีทั้งหมด2หัวเลยนะ เป็น 2 in 1 นะครับ มีทั้ง iPhone แล้วก็สาย Type C iPhone แล้วก็ Type C นะครับนี่ มี6จุ่มเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6ก็จะมีมิกกี้เมาส์มิกกี้มินนี่ พลูโต กูฟี่นะครับชิปแอนเดลนะครับโดนัลด์ดักนะครับก็เป็นตัวการ์ตูนของดิสนีย์นะครับเป็นมิกกี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าพี่จะได้ น้องคนไหน มาลุ้นกัน อันนี้ก็กล่องใหญ่อยู่นะครับเพราะพี่ไม่เห็นของจริงอะน่ารักมากเลยอะ ได้น้องคนไหนนะครับ อุ๊ย มองไม่เห็นสาย แตน แตนแตนแตนชเวลหุยนี่ ได้อะไรนะกูฟี่ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่อ๋อใช่ได้กูฟี่ครับ ได้น้องกูฟี่อันนี้เป็นไม่ใช่การนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบคู่มือในการใช้ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่าเขามี2หัวนะ นี่ สายยาวอยู่นะครับ แล้วก็ถอดมานะครับ แล้วก็เสียบได้ อันนี้เป็น Type C แล้วก็อันนี้เป็นของ iPhone นะครับ เป็นน้องกูฟี่น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ ใหญ่เหมือนกันนะครับ น่ารักมาก น่ารักตรงหูเนี่ย น่ารักมากเลย มาถึงไคลแม็กซ์เราละ อันนี้น้องเป็นพวงกุญแจนะครับ จุ่มนี้ก็ไม่ราคานี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ มีทั้งหมด 6 จุ่มนะครับ อันนี้พี่ให้พี่ก้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพี่ให้พี่ก้าหยิบมาให้เลยว่ากล่องไหนก็หยิบมาเลย <laughs> นี่นะครับ มีทั้งหมด 6 จุ่ม ก็มีตัวละครนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ มิกกี้มินนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าจะได้ตัวไหนพี่อยากได้ตัวไหนก็ได้ แล้วก็น้องก็จะมี secret ด้วยนะครับ secret เป็นมิกกี้นะครับผม น่าจะเป็นมิกกี้ เพราะอันนี้เป็นมินนี่นะครับ มา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับมันค่อนข้างเหนียวหน่อย <laughs> ค่อนข้างเหนียวหน่อยนะครับ ชึบชึบยังไงล่ะนี่ เหนียวมาก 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 แป๊บหนึ่งนะครับ มันเหนียวมาก มา นี่นะครับน้อยน้อยน้องคนไหนอ่ะ จะออกสีอะไรอ่ะ มีสีขาวด้วย เดี๋ยวพี่มาลุ้นดีกว่า อุ๊ย สีชมพู สีขาวกับชมพู เดี๋ยวพี่ขอกล่องไว้ข้างล่างก่อนเนาะ เพราะกล่องใหญ่มาก มา เริ่มกันเลย ได้น้องคนไหนน้องคนไหนก็ได้น่ารักหมดเลยแตนแตนแตนชเวลอุ้ย น่ารักมาก นี่ พี่ได้น้องเดซี่นะครับหุยตัวใหญ่มากเลยอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะ มือขยับมืออ่ะไอ้นี่ได้นะครับดัดได้แล้วก็หัวก็ดัดได้นะครับนี่ อันนี้น้องเดซี่นะครับดูโบน้อง น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะครับน้องเขาหมุนคอแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มือ เห็นเขาบอกว่าขยับได้ดัดได้ นี่ น่ารักมาก ตาน่าจะขยับได้เนอะแต่ตาน้องขยับไม่ได้นะครับ น่ารักมากเลยแล้วนี่เขาคือว่าก็จะมีแบบอะไรนะมีป้ายนะครับ นี่เขาจะมีป้ายสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว ของ Pop Mart อันนี้คืออะไรอ่ะได้เหรอ มีได้หลุดมันนี้ มีได้หลุดมันนี้ นี่น่ารักมากดู น่ารักอ่ะดูโบนี่สิ นิ่มนะครับ แล้วก็หัว หัวเขาค่อนข้างแข็งมากเลยนะ อันนี้เป็นผ้านะครับตรงหัวแล้วก็พลาสติกมีแค่หน้ากับมือ หน้ากับมือนะครับที่เป็นพลาสติกอุ้ยเหมือนชุดถอดได้เลยอ่ะ นี่ เหมือนชุดถอดได้เลยนะครับแล้วก็หาชุดมาใส่ได้เลยนะครับนี่ อุ้ยน่ารักอ่ะนี่เป็นน้องเดซี่นะครับตัวใหญ่อยู่นะ น่ารักมากไป เราไปอีกกล่องดีกว่า เอาน้องวางไว้นี่เนาะ อีกกล่องหนึ่งน้องคนไหนก็ได้นี่เดี๋ยวให้ดูการ์ด การ์ดนี่นะครับ การ์ดน้องเดซี่มา น้องคนไหนก็ได้เพราะพี่ก็อยากได้ทุกตัวเลยอ่ะ แต่ก็ไม่อยากยกบอกอ่ะเพราะมันราคามันก็แพง <laughs> ราคาก็สูงอยู่เด้ มายังไงนี่ ยังไง อุ้ย ได้น้องคนไหนเนี่ย จะเป็น secret ไหม ไม่น่าจะ secret แล้วเนาะ สีออกทึมๆ แกะเลยดีกว่า ไม่รอช้า พร้อมกันแตนแตนแตนอุ๊ย เฮ้ย น่ารักอ่ะ คุณน้องน่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้น้องชิปกับเดลนะครับ ดูแล้วเขามีกระเป๋าน้อยๆด้วยอ่ะ เขามีกระเป๋าน้อยๆด้วย แล้วก็ หัว เขาบอกหัวหมุนได้ <laughs> นี่เขาบอกหัวหมุนได้อ่ะ ดูสิ นี่พี่ก็หมุนให้ดูเลยนะ นี่ หัวหมุนได้ แล้วอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังอ่ะ อ๋อนี่ <laughs> หมุนจนไม่รู้ เฮ้ยแต่น้องชิปแอนเดลน่ารักมากเลยอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ เขามีกระเป๋าน้อยๆอย่างเงี้ยห้อยไว้อยู่ด้วยอ่ะ แล้วเขาใส่ชุดอ่ะ นี่นะครับ แล้วก็มือเขาดัดได้นะครับเห็นบอกว่ามือดัดได้ นี่นั่งได้ไหมอ่ะ นั่งไม่ได้อ่ะคุณน้อง เขานั่งไม่ได้นะครับ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เนี่ยน่ารักจริง น่ารักมาก นี่ทุกคน น่ารักตรงที่เขามีกระเป๋าว่ากระเป๋าเป็นกระรอกอะเป็นชิปกับเดลอะ ชิปจมูกสีดำเดลจมูกสีแดงใช่ไหม ถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดนะใช่ไหมนี่ น่ารักแล้วดูนี่เขามีนี่ด้วยนะครับเขาคาดผมด้วยนะ คาดผมนี้ติดไปกับหัวเลยนะครับ ติดไปกับหัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะเปื้อนนะคะเพราะน้องก็สีเข้มอยู่นะครับเนี่ย น่ารักแล้วเราก็ห้อยไปอ่ะเนี่ยห้อยกระเป๋าไปอ่ะน่ารักมาก คุ้มนะพี่ว่าคุ้มกับราคานะครับ ขา น่ารักมากเลยอ่ะนูนี่ ทุกคน พี่จุ่มมาสองจุ่มมาน่ารักอ่ะนี่ น่ารักมาก นี่ทั้งหมดพี่ก็ให้พี่ก้ามาจุ่มให้พี่5จุ่มเลยนะครับก็ได้ตามนี้เลย เอ๊ะพูดถึงนี่ อันนี้พี่ก็ไม่ซ้ำกันเนาะเขาเรียกว่าไงถึงนะซ้ำตัวละครเนาะอันนี้ก็โดนัลด์ดักเดซี่ชิปกับเดลแล้วก็อันนี้กูฟี่นะครับ ส่วนอันนี้ Chip and Dale นะครับ มา นี่ น่ารักมากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คอลเลกชันใหม่นะ ก็แวะเข้าไปจุ่มกันได้นะครับผม น่ารักมากเลย ยังไงคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าชอบตัวไหนนะคะ มาคอมเมนต์พี่ได้นะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ